ว้าว พี่น้อง สนามชัยคนเยอะมากเลยนะครับ
It's one of the most beautiful ones I've ever seen.
โอ้โห สุดยอดเลยครับผมนี่สนามชัยนะครับ คนเยอะมาก
Using the escalator. Thank you. 各位乘客请注意，电梯运行中，请握紧扶手，看管好您的小孩，请不要在电梯内蹲坐、走动和奔跑。谢谢您的合作。
สำบายดีและสวัสดีครับมาพบกับสองบ่าวปีเตอร์เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมบ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่สนามชัยนะครับท่านผู้ชมนี่เที่ยวเช้าตามเช้าโอ้โหสวยมากจริงครับโอ้โหพี่น้องสวยมากๆเลยครับผมสวยงามจริงๆครับสนามชัยพื้นเบิ่งเบิ่งพื้นพี่น้องเงาสะท้อนแสงเลยพี่น้องเอ้ยป้านี่ก็เป็นมันมันไดเลื่อนนะครับผมลงไปนะครับนี่พี่น้องหลอดไฟข้างบนนะครับผมนะว้าวเหมือนราชวังเลยเนาะหลอดไฟพี่น้องอยู่ที่นี่ก็เย็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ยมีแอร์ด้วยนะครับใหญ่มากพี่น้องก็สวยบาร์ปีเตอร์ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมต่อนะครับฝั่งนี้ก็จะนั่งเล่นนะครับผมฝั่งนี้ก็นั่งแบบชิลๆครับผมเบิ่งนี่สถานที่ทำความสะอาดช่วงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะบันไดเลื่อนนี่ก็ทางลง
ผู้โดยสารโปรดทราบเรื่องการใช้บันไดลง
โอ้โห
และกรุณางดการนั่ง
พี่น้อง
เดิน หรือวิ่ง ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
ว้าอันนี้จะเป็นนาฬิกาเป็นลิฟต์นะครับผม
Take care of your children and do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you. 请握紧扶手，
แอบถ่ายสองคนนะครับ
看管好您的小孩，请不要在电梯内蹲坐、走动和奔跑。谢谢您的合作。
มาแต่ไสฮะมาแต่ไสอ้ายฮะว้าวพี่น้องสนามชัยคนเยอะมากเลยนะครับ
It's one of the most beautiful ones I've ever seen.
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมนี่สนามชัยนะครับคนเยอะมาก โอ้โหพี่น้องครับผม นี่แหละ
สองพัน
คนเยอะมากมาใช้บริการ
บ่ดอกเจ้าก็ลงคลิปไปที่
เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับท่านผู้ชม
คือคอยลงมือสองสามคลิป
ว้าว
มันก็เกินข้างเดือนเดียวนี่ฮอดละ ไปเรียกก็มาอ้วนมันเห็นเดือนเดียว ข้าง
โอ้ไฟ เอ็ม อาร์ ที นะครับผมนะ โอ้โหสวยมากเลยครับผม ป้าพี่น้องพื้นสะอาดมากๆเลยนะครับผมนะ ต่างสาวต่างชาตินี่ครับนะเดินมานะครับผมนะ โอ้โหพี่น้องครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะ ป้าพื้นนี่สะอาดจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่นะครับเป็นสถานีนะทางขึ้นทางลงนะครับผม สะอาดมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไปชมต่อไปเด้อครับผมนี่จะ เป็นบันไดเลื่อนนะครับผมโอ้โห สวย สวยงามมากๆเลยนะพี่น้องเนาะโอ้โหนี่แหละ มันเป็นอุโมงค์ใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม สวยอลังการเลยนะครับ นี่นะครับผมมีแต่หลอดไฟนะครับนะ สวยมากๆเลยครับผม นี่จะเป็นทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้พี่น้อง เบิ่งพื้นนี่พี่น้องขนาดใต้ดินได้นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ทางออกนะครับเนาะ นี่นะครับผม ซื้อตัวก็กดเอานะครับท่านผู้ชมนะโอ้พี่น้อง เดี๋ยวบาปเตอร์จะลงไปข้างล่างนะครับ สบายดีสวัสดีครับ มากับผู้บ่าวพี่น้อง อยู่นี่ โอ้ย ครบคณะเลยพี่น้องเลย
จะให้ทำแบบ
จวด
รอบหนาไปไกลๆได้หรอ เอาเราใกล้สบาย
ลงก่อนครับ เชิญครับ
เดี๋ยวใกล้เนี่ยคนไปเดี๋ยวใกล้ ลงลงบันไดลงลงบันไดเนี่ย
ตอนนี้จะลง ใต้ชั้นดินนะ นี่พี่น้องคนเยอะมากเลยครับ นี่อยู่ชั้นใต้ดินเด้อครับ อยู่สนามชัยนะครับ ไปพ้อกันอยู่ที่ คลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ